ก็เป็นหนี้จีน ซึ่งหลักของสหรัฐอเมริกาตอนนี้กำลังรุกมาฝั่งเอเชียเป็นหลักนะครับหลังจากพ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลาง และกำลังพ่ายแพ้สงครามในยูเครนนะครับหรือฝั่งสหภาพยุโรป นะและสงครามที่กำลังเกิดขึ้นในซูดานสหรัฐก็หนีกระเจิดกระเจิง นะครับในแอฟริกาก็เช่นกันนะคราวนี้ก็จะเปิดสงครามเพิ่มในฝั่งของเอเชีย ซึ่งหลักการก่อสงครามเพิ่มเพื่อทำการกระตุ้นเศรษฐกิจขายอาวุธให้มากขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศมีหลายประเด็นนะครับที่น่าสนใจการเคลื่อนไหวของมหาอำนาจ แน่นอนฮะมีผลกระทบต่อพวกเราทั้งทางตรง และทางอ้อม สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันขึ้นน้อยนะครับในขณะที่ทองคำแตะบวกขึ้นมาหุ้นสหรัฐอเมริกาก็ปิดลบนะครับจับตาสหรัฐอเมริกาผ่าทางตัน เพดานหนี้ ราคาน้ำมันขยับขึ้นเล็กน้อยนะครับตลาดทบทวนแผนรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาในการเติมคลังสำรองนะครับฉุกเฉินของประเทศและคาดหมายอุปสงค์ ตามฤดูกาลที่แข็งแกร่งนะครับส่วน Wall Street ปิดลบและทองคำปรับขึ้นสองวันติดต่อกันนะครับนักลงทุนจับตาข้อมูล อัตราเงินเฟ้อที่มีกำหนดเผยแพร่นะครับออกมาในสัปดาห์หน้านะครับซึ่งเฟดก็ขึ้นไปทั้งหมดสิบรอบแล้ว จนถึงขณะนี้ยังคงสถานการณ์ยังคงลำบาก นะครับในขณะที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็โดนอีกดอกหนึ่งฮะคดีก่อนเลือกตั้ง คณะลูกขุนมีเห็นว่ามีความผิดฐานล่วงละเมิด นะครับทางเพศคอลัมนิสต์หญิง คณะลูกขุนในนิวยอร์กนะครับพบว่าโดนัลด์ทรัมป์ ต้องรับผิดชอบเหตุล่วงละเมิดทางเพศ และหมิ่นประมาท อดีตคอลัมนิสต์นิตยสารชาวอเมริกันรายหนึ่งและสั่งให้อดีตประธานาธิบดีรายนี้ชดใช้ความเสียหายให้กับเธอ เป็นเงินจำนวนห้าล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ ยู เอ็น นะครับเชื่อแม้ หมดหวังการเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนทั้งสองฝ่ายต่างมั่นใจจะได้รับชัยชนะ มีโอกาสน้อยนิดที่ยูเครนและรัสเซียจะนั่งลงบนโต๊ะเจรจาในอนาคตอันใกล้นี้ จากความเห็นของเลขาธิการใหญ่ของสหประชาชาติได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อของสเปนโดยชี้ว่าทั้งสองประเทศยังคงเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถบรรลุเป้าหมาย ทางการทหารที่ได้วางไว้ซึ่งตอนนี้ก็รอจีนทำการเจรจา นะครับในขณะที่อดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ นะครับผู้ร้องจัดตั้งนาโต้เอเชียจะเดินทางเยือน ‘ไต้หวัน ลิชทรัสนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีของสหราชอาณาจักรจะเดินทางเยือน ‘ไต้หวัน และพบปะกับสมาชิกระดับ อาวุโสของรัฐบาลหลายคนในการเปิดเผยของสำนักงานของเธอจากความเคลื่อนไหวที่ก่อความขุ่นเคืองท่ามกลางความตึงเครียด ในความสัมพันธ์ระหว่างปักกิ่งและรัฐบาลปัจจุบันของสหราชอาณาจักรขณะที่เธอถึงขั้นเคยออกมาเรียกร้องให้ตะวันตกจัดตั้งนาโต้สองในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เพื่อพิทักษ์ไว้ซึ่งระดับขออภัยซึ่งระเบียบโลกที่กำลังขึ้นมาหลังสงครามโลกครั้งที่สอง และ สงครามเย็น นะครับในขณะที่ปากีสถานไม่ได้ซื้อน้ำมันดิบ ของรัสเซียนะครับแต่ยังจ่ายด้วยเงินสกุลหยวนด้วยซ้ำไป มีความเป็นไปได้ว่าปากีสถานจะชำระ ค่าน้ำมันดิบ ที่ได้รับการส่งมอบจากรัสเซียเป็นเงินสกุลจีนตามรายงานของสื่อมวลชนท้องถิ่นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยอ้างอิงแหล่งข่าวของ รัฐบาลฮะ ในขณะที่เหยื่อลัทธิอดอาหารตายนะครับก่อนวันสิ้นโลกในเคนยา พุ่งหนึ่งร้อยสามสิบสามศพนะครับยังสูญหายอีกเป็นร้อยเลยทีเดียว ทางการเคนยาขุดพบ ผู้เสียชีวิตจากลัทธิอดอาหารซึ่งมีความเชื่อวันสิ้นโลกเพิ่มขึ้นอีกยี่สิบเอ็ดศพ นะครับทำให้ยอดผู้เสียชีวิตพุ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามศพแล้วขณะที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของเคนยาระบุว่าพฤติกรรมของลัทธิสุดโต่งนี้เข้าข่ายเป็นอาชญากร นะครับในขณะที่กู้ภัยนิวซีแลนด์ พบศพนักเรียนติดถ้ำหลังเจอฝนถล่มน้ำท่วมฉับพลัน ตำรวจนิวซีแลนด์ยืนยันพบร่างไร้วิญญาณของนักเรียนชายคนหนึ่งที่พลัดหลงกับเพื่อนๆในถ้ำแอมบี้ แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติชื่อดังทางตอนเหนือของ นครออกแลนด์นะครับระหว่างเกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลัน โดยเจ้าที่กำลังเร่งทำการสอบสวนโศกนาฏกรรมครั้งนี้รายงานว่าเด็กชายดังกล่าวได้ไปเยี่ยมชม ถ้ำแอบบี้พร้อมกับเพื่อนชั้นเรียนก่อนจะเผชิญอากาศที่รุนแรงสื่อท้องถิ่นรายงานว่าเด็กถูกกระแสน้ำพัดพาร่างจมหายไปนะครับอย่างไรก็ตามมีคำถามว่าเหตุใดคณะของครูโรงเรียน มัธยมนะครับชายวานการไรจึงเลือกที่จะพาเด็กอายุ สิบห้าถึงสิบหก กลุ่มนี้ไปทัศนศึกษา ในพื้นที่เสี่ยงต่อน้ำท่วมทั้งทั้งที่มีรายงานว่าพื้นที่ดังกล่าวมีปริมาณฝนตกถึง สิบสาม เซนติเมตรในวันนี้ และยังเกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ ด้วยนะครับในขณะที่อาชีพรับจ้างงมมือถือโกยเงินนะถึงเดือนละ หนึ่งจุดสี่ แสนนะครับพีคสุดวันละ สี่จุดแปด หมื่นเลยทีเดียว ทะเลสาบแห่งหนึ่งทางตะวันออกของจีน ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวกลายเป็นแหล่งรายได้ของชาวบ้านท้องถิ่น นั่นคืออาชีพรับจ้างกู้สิ่งของมีค่า ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือและกล้องถ่ายภาพนะครับที่พลัดตกน้ำ ระหว่างที่นักท่องเที่ยวหลายล้านคนนะไหลบ่าไปชายฝั่งของทะเลสาบแห่งนี้ณทะเลสาบ เวสเทคนะครับอันโด่งดังใกล้เมืองหางโจวมณฑลเจอเจียงพบผู้มาเยือนนะครับ หลายล้านคนระหว่างเทศกาลวันหยุด วันแรงงานที่ผ่านมาในขณะที่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในประเทศจีนกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้ง นับตั้งแต่ข้อจำกัดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ถูกยกเลิกฮะในช่วงปลายปีที่ผ่านมา ในขณะที่ตำรวจทำการจับกุมนะชายใช้ Chat จี พี ที นะครับเขียน Fake News แพร่บนโซเชียลมีเดีย ตำรวจทำการจับกุมชายคนหนึ่งที่ใช้ Chat P จี พี ที นะครับสร้างข่าวปลอมเกี่ยวกับเหตุการณ์รถไฟชนนะครับเผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งอาจเป็นการดำเนินคดีต่อผู้ที่ก่ออาชญากรรมด้วยเทคโนโลยี ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ครั้งแรกของจีน เจ้าที่พบว่าข่าวปลอมที่ถูกเผยแพร่บนบล็อกนะ ซึ่งในแพลตฟอร์มไบดูนะครับมากกว่า ยี่สิบ บัญชีและมีผู้ชมกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ครั้ง ก่อนตำรวจจะรับแจ้งเหตุรายงานว่านายหงใช้แชท จี พี ที เขียนข่าว แต่ละเวอร์ชันให้แตกต่างกันออกไปเล็กน้อยเพื่อหลีกเลี่ยงระบบตรวจสอบข้อมูลซ้ำซ้อนนะครับและทำกำไรอย่างผิดกฎหมายจากยอดผู้ชมเว็บไซต์ นะครับในขณะที่สหรัฐเรียก เรียกร้ององค์การอนามัยโลก เชิญ ‘ไต้หวันเข้าร่วมสังเกตการณ์การประชุมในเดือนพฤษภาคม สหรัฐอเมริกาสนับสนุนให้องค์การอนามัยโลกเชิญ ‘ไต้หวันเป็นผู้สังเกตการณ์ในการประชุมประจำปีที่นครเจนีวา ระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ พฤษภาคมนี้ ตามคำยืนยันของแอนโทนี เคมริงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ฟิโกชินอัดคลิปวิดีโอเดือดเปิดโปงทหารของรัสเซียนะครับหนีทัพไปบักมุตระทึกช่างภาพข่าว สำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับชื่อดังเสียชีวิตกลางสมรภูมินะครับเคยรายงานอาวุธเคมี ฟอสฟอรัส ในการโจมตีบักมุต สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าเยฟเกนี ปริโกซินนะครับยังคงเปิดโปงถึง แม้จะยอมไม่ ขออภัยฮะยังคงเปิดโปงไม่เลิกถึงแม้จะยอมถอน และจะไม่ถอนกำลังกลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์ออกจาก บักมุตหลังเครมลินประนีประนอมส่งกระสุนตามข้อเรียกร้อง ชี้ทหารของรัสเซียในสมรภูมิบักมุตหลบหนีทิ้งจุดที่ตั้งของตนเอง ขณะเดียวกันช่างภาพของสำนักข่าว เอ เอฟ พี ของฝรั่งเศส นะครับอามานโซดิน เคยรายงานกรณีการพบอาวุธเคมีฟอสฟอรัสถูกใช้ โจมตีบักมุตนะครับเมื่อ หก พฤษภาคมที่ผ่านมาได้เสียชีวิตแล้วในบักมุต หลังรัสเซียเปิดทำการโจมตีอย่างเป็นทางการนะซึ่งฝรั่งเศสก็อยู่ตรงข้ามกับฝั่งของรัสเซีย ในเชิงปรากฏการณ์ฮะเราคงเห็นว่าตอนนี้ราคาทองคำก็เริ่มดีดขึ้นราคาน้ำมันก็เริ่มต่ำลง ในขณะที่การท่องเที่ยวของจีนก็กลับมาฟื้นขึ้นอีกครั้งนะครับตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาได้มีการเลิก มาตรการเรื่องของโควิด สิบเก้า กลับเข้าสู่สภาวะปกติ นะครับอย่างไรก็ตามอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับของอังกฤษก็เดินทางไป ‘ไต้หวันนะครับการเดินทางไป ‘ไต้หวันครั้งนี้ มีนัยยะสำคัญนะครับเป็นอย่างมากเลยทีเดียว นัยยะสำคัญครั้งนี้ก็คือสนับสนุนให้ ‘ไต้หวันทำสงครามกับทางฝั่งจีน ยิ่งไปยุเท่าไหร่ ‘ไต้หวันก็จะยิ่งซื้ออาวุธจากฝั่งจีนมากขึ้นนอกจากนี้สหรัฐอเมริกายังสนับสนุนให้ ‘ไต้หวันนะครับเข้าร่วมประชุม นะครับองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ด้วยเพื่อเป็นการยอมรับทางอ้อมว่าเป็นประเทศเพื่อให้เกิดการแบ่งแยกทำให้จีนนั้นทำการลงมือนะครับบุก ‘ไต้หวันให้เร็วขึ้นซึ่งสหรัฐอเมริกาก็จะใช้วิธีนี้ยกเลิกหนี้ต่างๆฮะ ที่เกิดขึ้น ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนซึ่งสหรัฐอเมริกาก็เป็นหนี้จีนซึ่งหลักของสหรัฐอเมริกาตอนนี้กำลังรุกมาฝั่งเอเชียเป็นหลักนะครับหลังจากพ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลาง และกำลังพ่ายแพ้สงครามในยูเครนนะครับหรือฝั่งสหภาพยุโรปนะและสงครามที่กำลังเกิดขึ้นในซูดานสหรัฐก็หนีกระเจิดกระเจิง นะครับในแอฟริกาก็เช่นกันนะคราวนี้ก็จะเปิดสงครามเพิ่มในฝั่งของเอเชีย ซึ่งหลักการก่อสงครามเพิ่มเพื่อทำการกระตุ้นเศรษฐกิจขาย อาวุธให้มากขึ้นนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน